มวลมนุษยชาติ ล้วนปรารถนา ที่จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง จึงมุ่งแสวงหากันมายาวนาน ในที่สุด คำตอบสุดท้ายที่มนุษย์ทุกคนแสวงหา คือความสุขที่สงบจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย มีแต่ความบริสุทธิ์อันเกิดจากการเข้าถึงธรรมอันยิ่ง ที่ไม่มีความทุกข์ใดๆเจือปนเลย มีแต่ความสุขอย่างเดียว ที่เป็นเอกันตะบรมสุข ถ้าชาวโลกทุกคน ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ก็จะได้บรรลุถึงสันติสุขอันไพบูลย์ ที่ปรารถนา มีวาระแห่งภาษิตที่ปรากฏอยู่ ในสัทธสัญญกะเถราประทาน ความว่า เราอยู่บนเครื่องลาดใบไม้ ณ ภูเขาหิมวัน ได้ยังจิตให้เลื่อมใสในพระสุรเสียง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าพุทธะ ผู้กำลังทรงแสดงธรรม ในกัปที่เก้าสิบสองแต่กัปนี้เนี่ย เราได้ทำกรรมใด ในการนั้น ด้วยกรรมนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี้ก็เป็นผลแห่งบุญกรรมที่เราได้ทำไว้ดีแล้ว คำอุทานนี้เนี่ยเป็นคำกล่าวของพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในสมัยพุทธกาล ที่ท่านได้เปล่งออกมาด้วยมหาปิติ เพราะท่านได้ระลึกชาติไปพบประวัติการสร้างบุญ ของตัวท่านเอง ทำให้เกิดความอัศจรรย์ใจในอานุภาพแห่งบุญ ที่ไม่มีประมาณ เห็นอดีตของตัวเองน่ะแจ่มชัดมาก เหมือนกรอเทปกลับไปดูอย่างนั้น ซึ่งผู้มีใจหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์แล้วน่ะ จะย้อนกลับไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ พระเถระองค์นี้น่ะมีนามว่า พระสัตตสัญญกะเถระ ท่านได้บำเพ็ญกุศลเอาไว้ ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ ถึงแม้ท่านจะได้สร้างบุญ ในสำนักของพระพุทธเจ้า แต่ก็เป็นการสร้างบุญแบบธรรมดาทั่วๆไป ยังไม่เป็นที่ประทับใจท่านเท่าที่ควร จนมาถึงยุคที่ท่าน ทำความดีแล้วประทับอยู่ในใจ คือในสมัย ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระนามว่าพุทธะ ที่พระองค์ได้เสด็จอุบัติมาตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านก็ได้เกิดในตระกูลที่มีฐานะปานกลาง มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายตามอัตภาพ ไม่ถึงกับร่ำรวย ถึงขั้นเป็นมหาเศรษฐี ช่วงแรกของชีวิตของท่าน ก็ยังไม่มีโอกาสได้ฟังพระสัทธรรม เพราะเป็นช่วงที่พระพุทธองค์ กำลังประกาศพระสัทธรรมใหม่ๆยังไม่ได้แพร่หลาย ไปในชมพูทวีปอย่างทั่วถึง เด็กหนุ่มนี้ก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติวิสัย ของชาวโลกทั่วๆไป ได้ปล่อยชีวิตไปวันๆอย่างไม่มีสาระแก่นสารอะไร แต่ก็ยังดีที่มีบุญเก่า ที่ท่านเคยสั่งสมเอาไว้ ในภพชาติในอดีตที่ผ่านมา ได้มาตักเตือนอยู่บ่อยๆทำให้ท่านถามตัวเองอยู่เสมอๆว่า เราน่ะเกิดมาทำไม มีอะไรน่ะเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต และชีวิตกำลังมุ่งหน้าไปสู่ทิศทางใด ท่าน เฝ้าถามตัวเองอย่างนี้น่ะทุกๆวัน แต่ก็ยังไม่สามารถ หาคำตอบ หรือมีใครตอบคำถาม ที่ค้างคาใจได้ จวบกับเวลานั้น ยังไม่พบกัลยาณมิตร ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ คอยชี้แนะ หนทางดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง กัลยาณมิตรสำคัญต่อชีวิตมากทีเดียวนะลูกนะ เพราะ หากเราเจอกัลยาณมิตรแล้ว หนทางพระนิพพานก็จะใกล้เข้ามา ถ้าเรา ไม่มีโอกาสพบเจอกัลยาณมิตรเลยทั้งชีวิต ชีวิตเราก็จะเปรียบเสมือน ปราศจากเข็มทิศ ที่คอยชี้นำทางสว่างไสว ชีวิตเราจะมืดมนเคว้งคว้างสเปะสปะ เหมือนสวะลอยน้ำ ไม่สามารถ รู้เป้าหมายที่แท้จริงได้ เหมือนพระเถระนี้ในภพชาตินั้น แม้จะเกิดในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็ยังไม่มีโอกาส ได้เข้าเฝ้าถวายบังคมพระบรมศาสดา ฟังธรรมจากพระโอษฐ์ ของยอดกัลยาณมิตร ผู้สูงสุดในโลก ผู้ที่เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถึงแม้ท่านจะเฝ้าถามตัวเองเสมอว่า ชีวิต เกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายของชีวิต และกำลังจะมุ่งหน้า ไปสู่จุดหมายเช่นไร แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ถูกต้อง ชัดเจน อยู่มาจนกระทั่งเจริญวัยขึ้น ก็เริ่มวางเข็มทิศชีวิต ของตนเองทีเดียวว่า ชีวิตฆราวาสนี้น่ะ เป็นทางคับแคบ มีแต่ความทุกข์ ไม่เป็นอิสระ มีแต่จะทำให้ใจเศร้าหมอง ด้วยอำนาจกิเลส การที่เราใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ และจะพ้นจากทุกข์ได้นั้น เป็นการยาก อย่างมากก็เพียงแค่ทุกข์น้อย กว่าคนทั่วๆไป แต่หากจะให้ไม่มีทุกข์เลยนะ ก็ไม่ใช่วิสัยของฆราวาส ถ้าเราต้องการนำทุกข์ให้สิ้น เราควรที่จะออกบวช ซึ่งเป็นหนทางเดียว ที่จะทำให้เรานำมีชีวิต ที่บริสุทธิ์ บริบูรณ์ได้ เมื่อคิดอย่างนี้เนี่ย จึงตัดสินใจ ออกบวชเป็นดาบส อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ อาศัยผลไม้ป่าเลี้ยงชีพ ใช้ชีวิตอยู่ในป่าหิมพานต์อย่างสุขสงบ โดยไม่ได้รับรู้เรื่องราวโลกภายนอก แม้ท่านจะบำเพ็ญเพียรอยู่ในที่ที่วิเวก สุขสงบเช่นนั้น ก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้ ใจหยุดนิ่งได้ จนกระทั่งเข้าถึงสภาวธรรมภายใน ในขณะ ที่ภายในพระนครพระบรมศาสดา พระนามว่าพุทธะ ได้ประกาศพระสัทธรรม ไปจนทั่วพื้นชมพูทวีป มีมนุษย์และเทวดามากมาย ได้ดื่มน้ำอมฤตธรรม และได้บรรลุธรรมเป็น พระอริยเจ้ากันมากมาย นับไม่ถ้วนทีเดียว มีตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ ธรรมะได้สว่างไสว ขจรกระจายครอบคลุม ไปทั่วพื้นชมพูทวีป พระพุทธศาสนา ได้ประดิษฐานตั้งมั่น เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย ในทุกๆวัน ก็จะมีมหาชน มาศรัทธาเลื่อมใส เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในแต่ละวัน ก็จะมีผู้เดินทางไปฟังธรรมที่พระวิหารในพระนคร ไม่ขาดสายทีเดียว พระพุทธองค์ก็ทรงบำเพ็ญพุทธกิจอยู่ทุกๆวัน ตั้งแต่เวลาเช้าได้เสด็จออกบิณฑบาต โปรดผู้มีบุญ เวลาเย็นพระองค์ก็ทรงแสดงธรรม เวลาย่ำค่ำก็ประทานโอวาทแด่ภิกษุสงฆ์ เวลาเที่ยงคืนก็ทรงพยากรณ์ปัญหาแก่เทวดา ผู้มีความสงสัยที่เข้ามาเฝ้า อย่างมากมายในแต่ละคืน ส่วนเวลาใกล้รุ่ง พระองค์จะตรวจดูสัตว์โลก ผู้ควรโปรด ผู้ที่สามารถจะบรรลุธรรมได้ มีอยู่วันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็นดาบสนี้น่ะ ก็เป็นในข่ายพระญาณ ทรงดำริว่า ดาบสผู้มีบุญนี้น่ะ แม้ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมในชาตินี้ได้ แต่เธอก็เป็นผู้มีศรัทธา ปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ เราควรที่จะอนุเคราะห์เธอ เพื่อให้เป็นอุปนิสัย ไปในภพชาติเบื้องหน้า จึงเสด็จเข้าป่าหิมพานต์ ได้เสด็จเข้าไปหา ถึงอาสมของดาบส พระดาบสครั้นเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งแต่ไกล มองเห็นพระฉัพพรรณรังสี ที่เปล่งออกมาจากพระวรกาย ก็เกิดความเลื่อมใส คิดว่า สมณะรูปนี้งามจริงหนอ มีรัศมีกายสว่างไสว ยังใจเราให้เบิกบานแช่มชื่นยิ่งนัก จะรอยสมณะนี้น่ะ จักเป็นพระพุทธเจ้า คิดได้อย่างนั้นก็ไม่รอช้า รีบเข้าไปต้อนรับปฏิสันถาน พระบรมศาสดา เสด็จเข้าไปแล้ว ก็ทรงแสดงธรรมด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะ ดังเสียงของท้าวมหาพรหม ที่ไม่แหบไม่เครือไม่พร่า เสียงลึกก้องกังวาน ไพเราะอ่อนหวานจับใจยิ่งนัก พระดาบสพอได้ฟังพระสุรเสียง ที่พระองค์ท่านแสดงธรรม มหาปีติก็เกิดทับทวี เกิดความเลื่อมใสยิ่งขึ้น แล้วก็จดจำธรรมะ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ เหตุการณ์วันนั้น ได้ประทับอยู่ในใจของดาบส จนตลอดชีวิต ด้วยบุญที่เกิดความเลื่อมใส ตามเสียงที่พระบรมศาสดาแสดงธรรม ส่งผลให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วก็เวียนวนเสวยทิพยสมบัติทั้งหกชั้นฟ้า เวียนวนอยู่อย่างนี้นะยาวนานทีเดียว มาเกิดเป็นมนุษย์ก็เสวยสมบัติในเมืองมนุษย์ จนมาถึงสมัยพุทธกาล บุญก็ส่งผล ได้มาบังเกิดในตระกูลแห่งหนึ่ง พอเจริญวัยแล้ว เกิดศรัทธา ออกบวช ไม่นานท่านเจริญวิปัสสนา ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ สมดังตั้งใจ ภายหลังที่บรรลุธรรม ท่านก็ย้อนกลับไปดูบุพกรรม พอเห็นแล้วจึงเปล่งอุทานด้วยความโสมนัสว่า เราน่ะได้ยังจิตให้เลื่อมใส ในพระสุรเสียง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้กำลังทรงแสดงธรรม ตลอด เก้าสิบสองกัป เราน่ะไม่เคยไปสู่ทุคติเลย เราสมบูรณ์ไปด้วยคุณวิเศษทั้งหลาย ก็ด้วยอานุภาพแห่งความเลื่อมใส ในเสียงที่แสดงธรรม เห็นไหมจ๊ะ ว่าเพียงฟังเสียงด้วยจิตที่เลื่อมใส ก็ส่งผลให้ไปถึงพระนิพพานได้ และก็ยังเป็นทางมาของมหาสมบัติทั้งหลาย ทั้งที่ เป็นมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และก็นิพพานสมบัติ ใจที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย มีอานุภาพยิ่งใหญ่ ไม่มีประมาณทีเดียว ทุกสิ่งทุกอย่าง มีใจเป็นใหญ่ เป็นประธาน เราโชคดีอย่างยิ่ง ที่ได้ เกิดมาพบพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม และพระสัทธรรมของพระองค์ก็ยังอยู่ เวลาฟังธรรมก็ให้ตั้งใจฟังให้ดี ให้ใจใสบริสุทธิ์ เราก็จะได้สมบัติทั้งหลายเนี่ย ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาตินะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้ บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ให้ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์